ส่งไปแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอความปลอดภัยที่จุดฐานที่4ครับ
ฐานที่4นะครับหันหน้าเข้าไปสู่ฐานที่5แล้วยกมือถ้าท่านมีความพร้อมยกมือเลยนะครับ
โอเคครับ ปลอดภัยทุกจุดนะครับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่5ของคุณเจษฎากรเนตรวงศ์มอบให้พระนางเทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป
ฟ้าโต เซอร์ที่1นะครับกฤษฎากรเนตรวงศ์ ขอมอบบุญบั้งไฟที่เหลือเลยครับฐาน2กับฐาน3ฐาน4ด้วย
ฐานที่2แก้ไขท่อนะครับ ที่เป็นจำนวนบั้งไฟ